ของมาดามมุกที่เมื่อวานถ้าเกิดใครดูแล้วเอาไปทำอะไรคะไม่เข้าใจค่ะ นี่แหละค่ะ เอามาทำตัวเรือนเขาก็แบบบางคนเขาก็ไปซื้อตัวเรือนเพิ่มแล้วเขาก็มาทำตัวเรือนเอาไปใส่ต่อเนาะ ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆการทำงาน เธอเห็นว่าฉันทำง่ายมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ฉันแค่แบบ ฉันเป็นคนทำอะไรไวแล้วก็ทำแล้วพอถ้าเกิดมันคล่องมือฉันปุ๊บฉันก็ทำยาวเลย ฉันทำคล่อง แค่นั้นเอง
วิตัวเรือนตัวนี้สวยจังเลย
แก้มบุ๋มงานช่างเธอรู้จักปะ ถอดแมสค่ะแม่ไม่ก็เธอบอกให้ฉันใส่แมสแล้วฉันไม่ใส่เธอก็จะบอกว่าทำไมไม่ใส่แมส ใส่ให้มันจบ แล้วเขาบอกว่าก็เป็นห่วงไหมล่ะเออรู้แล้วนะ <laughs> พูดเองเออเองตอบเองจบ
อืม
จะไปสระผมไหม
สระ
ก็รู้ว่าห่วงไงนึกออกปะแกก็กลัวจะเหงาไง
พี่จุ๋มทำอะไร
จะไปสระผมไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้าฉันแบบ
สระผมไง
เป็นอะไรพูดไม่ไหวอย่างเงี้ยแกก็จะแบบเออฟังใครวะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็รู้อยู่
หืม
ดู
วันสองวันนี้ฉันก็จะดีดๆนิดนึงเพราะว่า ถึงเวลาพักผ่อนสละอันนี้ก็คือ
ตัวเดือนน่ารักมากเห็นปะนี่ใครมีเม็ดเดียวอย่างเงี้ยก็เข้าได้
มิดเดียว น่ารักเนาะสวยเนาะเห็นปะเนี่ย
ดาวเกี้ยวเดือน
ของไม่ติด
ค่าส่ง50มั้งไม่รู้มาดามมุกส่งเท่าไหร่ คือ ถ้าเรื่องส่งเรื่องค่าแบบตั้งราคา ตัวเรือหรืออะไรเงี้ยก็คือไม่รู้เลยเพราะว่าต้องสอบถามแอดมิน
สอบถามแอดมิน พี่เก่ง
หืม
ขึ้นบ้านเธอหน่อยได้ปะ
ว่าอะไร
เธอเอาน้ำยาล้างกาวให้หน่อย ก็เห็นแล้วได้ไม่ต้องขอบคุณมาก
พี่จุ๋มไอ้ถุงไอ้กล่องที่มันเป็นถุง cotton bud อยู่ไหนถึงต้องเปลี่ยนหัวมันละ
แป๊บ
ก็ตัวคุณสมบัติ
ตัดเล็บสองตัดเล็บ แล้วก็โมเดลสระผม
นี่ไงอ่ะ
ได้กี่โมง
เดี๋ยวตัดเล็บไม่ใช่เหรอ
แล้วเดลตัดเล็บเดลตัดเล็บด้วย
สุดยอด
ประมาณบ่ายโมงใช่ไหม
กล่องกระดาษทิชชู่ผมไปไหนน่ะ
อืม
ล้างไปด้วยใส่ไปด้วยมันจะได้ ไม่เยอะ ไม่เห็นเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าใครมีเม็ดเดียวอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็สามารถไปขึ้นตัวเดือนอย่างนี้ได้เห็นไหม ใครเปิดเบี้ยเดียวแล้วได้เม็ดเดียวอย่างเงี้ย
เหลือเวลาอีก10นา ได้อีก 10 นาทีนะคะ
ก็จะสวยนะคะ ได้อีก10 นาที
ค่ะ
เปลี่ยนหัวก็หมดแล้วคุณ
เอาไปลายจุ๋มแหม ทำของตัวเองให้ทันก่อนโอ้โห
จุ่มยังล้างกาวไม่เสร็จเลยจ้ะ
เออเป็นไรเอ่ยโอ้
จุ่มยังล้างกาวไม่เสร็จเลย
จุ๋มจะเอาใช่ไงเอาใช่ไหมจุ๋ม
พี่วีนเหลือเกินนะ
นี่พูดปกตินะพ่อนี่ทำตัวเหมือนชาวเน็ตบางคนเลย
แล้วปิด
นี่เห็นปะ
นะ
ไม่แล้วปิดแล้วไม่ได้ปิดจมูกปิดปากแล้วปิดเพื่อ
ปิดจมูกนี่ไง ตอนจับก็ไม่ได้พูดอ้าปากพูดเลยอ่ะ ไม่พ่อต้องว่าด้วยอ่ะทำตัวเป็นเหยื่อดีกว่าต่อไปอ่ะ
เป็นผู้ถูกกระทำไง
ลองทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำดู เพราะว่าทำไมก็ไม่รู้อ่ะทุกคน เสียใจมากเลย
นี่เห็นไหม
ทำอะไรก็ผิดไปหมด
ใครที่เปิดมุกอยู่
เสียใจ
ได้ไม่เยอะอยากทำกำไร
ทำอะไรก็ไม่มีใครชอบสักอย่าง เกิดมาเป็นบุ๋ม จุ๋มก็ว่าตลอด
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
โหเจนก็ใช้งานแย่งทาส
ฮะ
หลานวีก็แบบว่าตลอดเลย
มุมนี้ป่ะ มุมนี้ป่ะ
เอาพี่เก่งมา
เห็นแบบแบบแค่มุมนี้ป่ะ
ไม่ใช่เอาพี่เก่งมา
ค่ะ
พี่เก่งก็ยังแบบไม่เคยเข้าข้าง
พี่ พี่ตัวไม่รอดเลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยังเก่งแสดงกับพี่เข้าข้างน้องอยู่เสมอนะ
พี่ก็อยู่ข้างหนูเสมอนะคะ อย่างนี้ใช่ป่ะ
<laughs> เออ ถึงจะเป็นยายเก่ง
พี่เก่งอยู่ข้างน้องบุ๋มนะคะลองพูดสิคะ
พี่เก่งอยู่ข้างน้องบุ๋มนะคะ
<laughs>
แล้วถ้าพูดกับโมเดลก็ I love you always so much
ไม่ได้ยิน เราเก่ง
คุณผู้ชายบ้าอะไรนะยายเก่ง
ไหนมันมีตัวหนังสือเขียนตรงไหน
อยู่กับแฟน
เนี่ยเหรอ
แฟนก็ข่มตลอดเลย น้ำตามันไหลแบบไหลข้างในมันไม่มีใครเห็นนะ
ฮึบ ฮึบลูกฮึบเราต้องฮึบไว้
มันทนไม่ไหวแล้วมันเสียใจอ่ะ
เสื้อเช็ดนะ
โอ้ยเสื้อก็สกปรกเอาผ้าขี้ริ้วมาเช็ดด้วย
เช็ดน้ำตา โอ้โห นี่ผ้าคีริ้วนี่เสื้อเหรอเป็นผ้าคีริ้ว
ผ้าขี้ริ้วห่อทองไง เอาเป็นไรอะเจน เป็นอย่างนั้นไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลยไม่ออเดอร์ไม่มาไม่สนุกเลยเดี๋ยวต้องหาอะไรไปเฟี้ยงใส่น้ำซะหน่อย ให้น้ำมันกระเด็นออเดอร์มันจะได้มา
ปู่เจนตลก
เอ้า
สุพรรณหงษ์ต้องมา คนดูก็ชอบว่า ไม่เคยเลย ไม่เคยมีใครเห็นความตั้งใจเลย
ช่วยไปโหวตให้เขานะคะ เขาจะได้
ความตั้งใจดีที่มี เวลาถามอะไรก็ตอบหมด เวลาใครมาด่าไม่เคยช่วยปกป้องหรอก
คิดดูนะ
เข้าข้างแต่ผู้ชาย
คิดดูนะ พ่อนะเห็น
คนดูอะตัวดี
เขาเอานี่มาโชว์ไว้จะไว้ให้ลูกเขาใส่นะ
เอา
พ่ออย่าเพิ่มกำลังไลฟ์ละครอยู่
แล้ว ไม่ เมื่อไหร่จะใส่ได้ก็ไม่รู้พ่อเลยต้องเอาพลาสติกมาห่อไว้ก่อนเนี่ยกันขี้ฝุ่น
แป๊บเดียว โอ้พ่อห่อ
ผู้ชายบอกห่อไว้
เวลาฉันโดนด่าไม่เคยปกป้องฉันหรอก มีแต่ซ้ำ มีแต่บอกว่าพี่พีทล่ะคะ
พ่อเป็นคนห่อเอง
ชอบพี่กอบอนะ
นึกว่าเขาเอามาห่อเอง
แต่ชอบพี่พีทมากกว่า
หนูชอบพี่กอบอนะหนูรักพี่พีทอะไรอย่างเงี้ย
แกเป็นไรกันน่ะ แกไม่โอเคนะเว้ย ฉันไม่ไหวว่ะ ฉันไม่ควรให้ใจกับคนแบบนี้ ฉันไปดีกว่า ไปโรงพยาบาล
ไปรับยา รถเตรียมออกเลยรับยาค่ะ
เดี๋ยวเตรียมรถเลยนะ ไม่ไหวละ
อันนี้เจาะมุกไหมพี่ยา
โมเดลเรียนหนังสือป่ะวันนี้
ไม่เรียน
ไปกับป้าปะ ป้าว่าจะไปเมกาด้วย
ขอที่ตัดหน่อยสิ
ดูเหมือนไปหลายอย่างอยู่
ได้นะ
ไปรักษา
แต่ว่าอันดับแรก
เชิญคุณปิยดารับยาช่องสอง โรงพยาบาลเขาก็ไม่ต้อนรับแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> เหรอวะ อันนี้หยอกนะคะ เรียกรถโรงพยาบาลเลย ต้องตัดพ้อกันหน่อยละ เดี๋ยวนี้มันจะชักจะเหิมเกิมกันเกินไปละ <laughs> โมเดลก่อนนะ โมเดลเขาไม่รักหนูแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
เอาอะไรอ่ะเดี๋ยวทำยังเอ้ายังไม่ได้ทำอะไร
ดื้อก็ดื้อ พูดอะไรก็ไม่ฟัง
ขอโทษ
ไม่ให้อภัย
โอเค ไม่เป็นไรหรอก
รู้เลยว่าอะไรรู้ป่ะน้องไม่ได้จะตัดสินใจว่าอะไรตอนจะไปเนี่ย
ว่า
ไม่ไปค่ะ
เขามีโอกาสจะหายไหมคะหมอ พี่เก่งว่าเขามีโอกาสจะหายไหมคะ
สวยไหม
สวยอันเนี้ยตัวเรือนเนี้ยเลิศ
เราต้องกินยาสักพักหนึ่ง
<laughs>
อะไรนะ
เราต้องกินยาสักพักหนึ่งแล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่ง คุณหมอว่าอย่างนั้น
คุณหมอบอกให้หนูกินยาไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่เก่ง พี่บุ๋มเหม็นอะไร เธอไม่เข้าใจอ่ะ เธอมาถึงก็หาว่าแบบพี่เก่งเหม็นได้ยังไง
แต่ใส่มาก่อนต้องมีไม่ใช่เก่งพี่จุ๋ม
เออ
ใส่กล่องเห็นเข้ามาเหม็นอะไรเหรอ
หมอว่าหนัก
มือต่างหู
เออสวย
พ่อทำไงดี หมอบอกว่าหนูเป็นหนักอ่ะ
เป็นมาแค่ไหน
หนัก
หนักแค่ไหน
น่าจะรักษาไม่หายโรคเนี้ย
โมเดลเป็นไร
เป็นหนัก
เออชุดอะไร
โอ้โอ้โอ้
เปลี่ยนชุดป่ะโมเดล
อันที่เป็นบีบไม่มีเหรอ
ก็ไปปะ
มามี
ซาร่าลดราคาหมดเลยจะได้ไปช้อปปิ้ง
อุ้ย ฉันผอมด้วย
จุ่มเขาต้องพี่เก่งต้องไปหาไอ้นี่นะ
อะไร
หาชุดให้เขาเพราะเขาต้องไปรายการไง
โอ้ใช่ฉันเป็นผจกนี่
หนูก็เลยแบบ ไปแวะหน่อย
ยืมตังค์ก่อนนะ <laughs>
ได้สิ เอากี่ร้อย
ให้พี่พีทรักษานางตัวดีเลยคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวปิดไลฟ์จะเล่าอะไร
เดี๋ยวมันมีที่ขึ้นแล้วกับไม่ขึ้น
มีหน่วยงานใหม่รับเรื่องหรือยังคะ ยังเลยเข้าสู่อนาถาด้วยซ้ำตอนนี้
เดี๋ยวเราไปตอนแรกเราต้องไปผู้ป่วยนอกก่อน
เดี๋ยวลองไปผู้ป่วยนอกเพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลเขาเต็มค่ะ
เราไปผู้ป่วยนอกก่อนเราค่อยเป็นผู้ป่วยใน รับยาประจำพวกเรา
เลิกเล่นเนาะพี่เก่งผู้จัดการมาดามจุ๋ม กี่นาทีแล้วพี่เก่ง
เหลืออีก1 นาทีเอาหมดเวลาพี่เสร็จพอดี
1 นาทีอะไรวะ
นี่ไง29แล้วลูก
เจนี่มันซอสอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาทองต้องเข้า